บางครั้งเราอาจคิดว่าความดีเล็กๆของเรานั้นไม่มีค่า แค่รอยยิ้มหนึ่งครั้ง แค่คำพูดปลอบใจสั้นๆ แค่การหยุดมือจากการทำชั่วเพียงชั่ววินาที แต่ในสายตาของอัลลอฮ์ไม่มีความดีใดที่เล็กจนเกินไป ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า จงอย่าดูแคลนความดีใดๆ แม้เพียงการพบพี่น้องของเจ้าด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม รอยยิ้มของเราอาจเป็นสาเหตุทำให้ใครบางคนยังมีแรงสู้ต่อ คำพูดของเราอาจเป็นโดอาที่พระองค์ใช้ปลอบหัวใจของคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ และการช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยอาจเป็นเหตุให้พระองค์ช่วยเราให้พ้นจากไฟนรกในวันกิยามะห์มีในหะดีษหนึ่งที่น่าคิดมาก ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าเรื่องของหญิงคนหนึ่งที่ให้สุนัขตัวหนึ่งที่กระหายน้ำได้ดื่มน้ำ พระองค์ตรัสว่าอัลลอฮ์ได้ทรงอภัยโทษให้เธอ เพราะการกรุณาที่เธอมีต่อมัน เพียงแค่ความเมตตาเล็กๆต่อสิ่งมีชีวิตก็กลายเป็นเหตุแห่งการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ ดังนั้นอย่าคิดว่าความดีของเราน้อยเกินไป อย่ารอให้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก่อนจะเริ่มดี เพราะในสายตาของอัลลอฮ์ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของการกระทำ แต่อยู่ที่หัวใจที่ทำเพื่อพระองค์ อัลลอฮ์ตรัสว่าผู้ใดกระทำความดีเท่าธุลีหนึ่ง เขาก็จะเห็นมัน ทุกคำพูดดี ทุกรอยยิ้ม ทุกเจตนาดี ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่าในสายตาของพระองค์ ในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า จงจำไว้ว่าอัลลอฮ์เห็นทุกความพยายามเล็กๆของเราเสมอ แม้คนทั้งโลกจะไม่เห็น แต่พระองค์เห็น และพระองค์ทรงจำไว้ทั้งหมด ไม่มีความดีใดที่เล็กจนเกินไป ถ้ามันทำเพื่ออัลลอฮ์ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ อินชาอัลลอฮ์